พี่ปิงปองอ่ะผมไม่อยากให้พี่ปิงปองคิดอย่างนี้ไง
โอ้
ตอนนี้ผมพะวงว่าผมจะร้องไม่พอจะพยายามครับขอบคุณพี่ปองมากครับ
อ้าว สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันไม่ได้รู้ตัว วันนี้เราก็อยู่กับบางละมาด บางละ
ปรมาศปรมาศ
บางละมาด บางละมาด
บ้าง
โอ้ยไม่ใช่
ครับผม ไม่ใช่อยู่กับป๊อปไหม
เราอยู่กับป๊อปไม้นะครับ <laughs> วันนี้เหลืออยู่แค่ผมกับหมีครับ หมีบางระมาดแล้วครับ
อะโต้
ส่วนโต้วันนี้ไม่อยู่นะครับ เพราะว่าเรามีภารกิจใหม่นะครับ จากโตกับโต้นะครับ เปลี่ยนเป็นโต้กับหมี
<chuckles>
<laughs> วันนี้ก็มี challenge ครับ ที่บิวเขาบอกว่าอยากให้พวกเราฝึกหมีให้ร้องเพลงให้ได้
เธอกับฉันเราเป็นอะไร อะไร
อะไร
อะไร อะไร
ถึงแม้ว่าผมจะเป็นนักดนตรีมานาน แต่ว่า
ครับ
ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะเป็นคนสอนที่ดี
เอาอาจจะดีก็ได้พี่ปองผมอยากบอกพี่ปองว่าคือตอนแรกผมคิดว่าผมร้องเพลงได้แต่พอแบบผมกดอัดแบบว่าอัดเสียงตัวเองร้องเพลงแล้วกลับมาฟังผมรู้สึกว่ามัน
อ่า อ่าฮะ
มันแบบมันไม่ได้คือมันไม่ใช่แล้วมันเพี้ยนแล้วอ่ะ
เรามีเวลาให้หมีไปซ้อมกี่วันเนี่ยบิว
เจ็ดวันค่ะ
หนึ่งอาทิตย์เราจะกลับมาดูกันใหม่
ใช่ค่ะ
ครับ
วันนี้เป็นการเรียนก่อนมาอีกเจ็ดวันจะมาทดสอบว่าเจ็ดวันเป็นยังไงบ้างกับการเรียนร้องเพลงโอเค
ครับ
วันนี้พี่หมีอยากร้องเพลงอะไรคะอยากร้องเพลงอะไรให้พี่ปองสอน
อันนี้ผมเลือกมาสามเพลงที่ผมคิดว่าผมร้องได้แน่ๆร้องได้นี่คือแบบว่าจำเนื้อได้นะฮะไม่ใช่แบบว่าร้องถูกคีย์นะ
อือฮึ อืม
รักแท้ดูแลไม่ได้ของโปเตโต้ครับเพลงแรกที่ผมเลือกมาแล้วก็เพลงเผลอของ พี่นพพรจำนิด แล้วก็เวลาไม่เคยพอของแดนบีมครับ
อืม อืม ถ้าเป็นผมผมก็คงเลือกเพลงเผลอ
แต่รักแท้ดูแลไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพลงที่ผมข้องใจมากเลย
เพราะว่า
เวลาผมร้องแล้วทุกคนชอบหาว่าผมร้องเพี้ยน
ยังไงไหนลองร้องให้ฟังดิ
สักท่อนอะประเมินการสอนก่อน
ได้ ความรักของเธอ เนี่ยผมผมคือผมไม่มั่นใจกับเพลงนี้ไปแล้วอะพี่ปองผม
เอ้าไม่เป็นไร
ตั้งใจ
ไม่เป็นไร อ่ะลองท่อนฮุกเลย ท่อนฮุกเลย
ท่านถูกนะว่าฉันมันคนโง่เหนือใครใคร มีรักแท้อยู่ ดูแลไม่ได้
จริงๆหมีอ่ะอาจจะเป็นคนร้องเพลงไม่เพี้ยนนะ แต่ว่าเหมือน
ครับ
หูไม่ได้ยินมากกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่หมีร้องอ่ะ คือตัวโน้ตมันไม่ได้แบบ คือถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้ยินเลยไปเลยอ่ะ มันจะร้องเหมือนแบบ ฉันมันคนโง่เหนือใครใคร จะมั่วซั่วเลยอ่ะ
ฮะ
แต่ของหมีอะคือมันร้องตรง แต่มันร้องผิดคีย์ไปเรื่อยๆ นึกออกป่ะ เหมือนแบบ
อ๋อ
ใน ในฮุกเดียวของหมีอะมี สี่ห้า คีย์เลย เหมือนแบบเป็นอย่างนี้ ถ้าของเดิมเนี่ยมันจะ เดี๋ยวขอพี่หยิบกีตาร์แป๊บ ว่าฉันมันคนโง่เหนือใครใคร มีรักแท้อยู่ ดูแลไม่ได้ ประมาณนี้ใช่ไหม แต่ของหมีมันจะเป็นแบบเนื้อใครใคร
ครับ
มีรักแท้
อ๋อ
อยู่ เป็นอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบผิดคีย์ไปเรื่อยๆอ่ะ วิธีแก้อันดับแรกก็คือต้องทำให้ต้องเช็คก่อนว่าสิ่งที่หมีร้องออกมากับหูของหมีอ่ะมันได้ยินเสียงเสียงเดียวกันหรือเปล่า
ครับ
มาเริ่มกันโน้ตตัวแรก ลา
ลา อันนี้สูง อันนี้สูง อันนี้สูงครับ
อันนี้สูงกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ขออีกที ลา
ลา
อันนี้ร้องสูงหรือต่ำกว่า
ผมว่าสูงกว่า
ต่ำกว่าครับ
น่ะ ต่ำกว่า
อ่ะ อีกทีนึงนะ โด
โด
ใช่
โด
อ่ะ ลองอีกทีนะ
โด
เฮ้ย ตรงแล้วหมี โดมีซอน
โดมีซอน
อ่ะ แต่คราวนี้เราจะเพิ่มอีกโน้ต โดมีซอนโด
โด โด โดมีซอนโด
โด
โด
ใช่
โด
แสดงว่าตอนนี้คือหมีมีปัญหาคือหูไม่ได้ยินความแตกต่างของโน้ต เจ็ดวันนี้หมีอาจจะต้องแบ่งเวลานี้ก็คือเดี๋ยวพี่อาจจะต้องมีแบบฝึกหัดให้ ลองทำแบบฝึกหัดทุกวัน แล้วลองดูว่าพอวันท้ายๆพอเราทำได้ดีขึ้นแบบทำแบบฝึกหัดได้ดีขึ้นแล้วการร้องเพลงเรามีมีเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าหมีร้องเพลงได้แน่ๆเพียงแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเจ็ดวันเนี่ยพอไหมสำหรับให้ที่ทำให้หมีร้องดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนเราทุกคนนะถ้ามันมันมีเวลาที่เพียงพอมีเวลาฝึกซ้อมที่เพียงพอทำได้ทุกคนอยู่แล้วครับ
อืม ได้ครับ เต็มที่ครับผม
โอเคแล้วอีกเจ็ดวันมาเจอกัน
ครับพี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
หลังจากที่พี่ปองนะครับบอกว่าให้ฝึกการได้ยินก่อน เพราะว่าผมเนี่ยตัวผมมีปัญหาเรื่องการได้ยินว่าอันไหนคือ สูงกลางต่ำ พี่ปองก็เลยให้ลองไปโหลดแอปมานะครับ แอปก็ชื่อว่า Voice Training นะครับ ให้ลองใช้โหมด Sing the Note นะครับ คือการร้องกับโน้ต มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เราจะกด ตรงนี้ไปปุ๊บ อ่ามันก็จะ โด โด นั่นแหละครับ ผมก็จะพยายามนะครับ เพื่อพี่ปองและทุกคนครับ ผมจะร้องเพลงให้เพราะเอา ไม่ให้เพี้ยนก่อนละกันครับ โด โด ว้า โอ้ เห็นไหมคะ มันไม่ได้ง่ายเลยนะครับทุกคนใช่ไหมเฟรรี่ใช่ไหมล่ะเห็นไหมป๊าป๊าก็ว่าอย่างนั้นแหละ โด ผมจะลองเปลี่ยนจากโดนะฮะเป็นเธอเธอ เธอ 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 เดี๋ยวผมจะลองโทรปรึกษาพี่ปิงปองนะฮะผมรู้สึกเหงามากเลยฮะเหมือนเรียนออนไลน์ผมเข้าใจ feel เรียนออนไลน์แล้ว
ฮัลโหล
พี่ปิงปองครับ <laughs> คือตอนนี้ผมมีปัญหาอยู่นิดนึงคือผม สามารถแบบว่าโดเรมีฟาซอนไล่ได้ไหมครับหรือว่าอย่างนั้นมันเป็นการโกงที่มันจะมี
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องไล่โน้ตใดโน้ตหนึ่งเลย
อ๋อคือเราต้องร้องออกไปเลยแล้วให้มันถูกโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปฝึกอีกสักรอบสองรอบแล้วกันครับพี่ขอบคุณมากครับแต่ตอนนี้ผมกลัวอะไรรู้ไหมกลัวข้างห้องด่า กลัวข้างห้องด่ามากเลยตอนนี้ผมโดโดโดอย่างเงี้ย ครั้งนี้ผมจะลองมาฝึกจำเนื้อบ้างเพราะว่าผมกลัวแบบว่าเวลาไปร้องวันที่ทดสอบแล้วเนี่ยมันจำเนื้อไม่ได้ผมก็เลยต้องมาลองจำเนื้อสลับกับซ้อมที่พี่ปองให้มานะครับแต่ว่าไม่ได้คิดเนี่ยผมขึ้นไม่ได้เดี๋ยวผมลองโทรถาม โตโต้แล้วกันว่าผมร้องยังเพี้ยนอยู่ไหมแล้วผมต้องปรับตรงไหนเผื่อโต้เขาจะช่วยผมได้นิดนะโต้ว่าพี่ควรจะปรับตรงไหนบ้าง
ผมว่าร้องไม่เพี้ยนแค่พอเวลาจะขึ้นเสียงสูงอะพี่แบบว่าเกร็งคอมากไปหน่อย
เออ อ๋อ
พอเกร็งปุ๊บเสียงไม่แกว่งตวัดพอแกว่งตวัดปุ๊บเสียงไม่แหบด้วย
โอเคขอบคุณมากโต้ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับอาจารย์โต้ <laughs> วันนี้ผมจะโทรหาพี่สงกรานต์ดูว่าในฐานะที่เขาเคยไปประกวด The Voice มาเนี่ยเขาแบบมีการเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างคือมันจะมีท่อนหนึ่งอะที่ผมยังขึ้นไม่ได้คือท่อน แม้ว่าอาจจะเพ้อเนี่ยเนี่ยมันท่อนนี้ผมจะลองถามพี่สงกรานต์ดูตื่นเต้นเหมือนกันนะแบบโทรหานักร้องแม่เหล็กสวัสดีครับนักร้องแม่เหล็กพี่สงกรานต์ The Voice ครับ
ว่าไงวะไอหมีบางละมา
พี่ว่างอยู่ใช่ไหมผมรบกวนแบบไม่เกินสิบนาที
มึงจะทำอะไรเอางี้ก่อนมึงทำอะไร
คือมันจะมีท่อนหนึ่งอะที่ว่าแม้ว่าอาจจะเพ้อ
อ่า
คือท่อนมันจะขึ้นสูงไงแล้วผมกลับมาไม่ถูก
อ่างั้นแปลว่าถ้ามึงร้องต่ำขนาดนี้ไอ้ท่อนนั้นอะมันจะไม่สูง
อ๋อคือผมก็ทำให้มันต่ำหรือว่าไม่ได้สูงมากใช่ไหม
ใช่ถ้าท่อนนั้นมันจะสูงก็ต่อเมื่อมึงจะขึ้นเอ๊ะเอ๊ะใครกันที่เพิ่งเดินผ่านแต่ถ้ามึงขึ้นเธอมองใครแต่ก็ไม่ได้คิด
อ๋อ เออว่ะ จริงด้วย เฮ้ยนักร้องแม่เหล็กเขาช่วยผมได้ครับทุกคนผมใช้หัวใจร้องได้ไหม
ได้
โอเค
กูได้ยินอยู่แล้ว
เฮ้ย
แต่ได้
โอเค ไม่ต้องแปลกใจนะฮะที่วันนี้ผมมาอยู่ในห้องน้ำเพราะว่าผมมีทฤษฎีของผมอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาผมร้องในห้องน้ำแล้วผมรู้สึกว่าตัวเองร้องเพลงเพราะเพราะมันจะได้เสียงได้ยินเสียงตัวเองแล้วมันรู้สึกว่ากังวาน คือตอนนี้ผมพะวงว่าผมจะร้องไม่เพราะไงฮะผมก็เลยแบบไม่เป็นของตัวของตัวเอง เดี๋ยวผมลองร้องแบบเป็นตัวของตัวเองดูนะฮะ อะไรเนี่ยเอ๊ะ แต่ก็ไม่ได้คิด เธอนั่นแหละที่คิดมากไป รู้ไหม ครับลูกแป๊บนึงนะเดี๋ยวป๊าขอซ้อมร้องแป๊บนึงนะลูกนะ แมวแมวเขาต้องการเล่นกับผมครับ โอเคขอบคุณมากครับผมรู้แล้วตอนนี้ผมใช้เสียงจากลำคอตัวเองฮะมันเลยทำให้ผมรู้สึกเหนื่อยกว่าปกติ ผมจะใช้เสียงจาก <coughs> เอ๊ะเอ๊ะใครกันที่เพิ่งเดินผ่านแต่มันจะต่ำไป ผมโทรหาพี่ปองดีกว่าฮะ รู้สึกประหม่ามากเลยฮะ เครียดด้วย มันกดดันนะฮะมันแบบเหมือนแบบกำลังจะไปประกวดเดอะสตาร์แล้วร้องให้ คณะกรรมการฟังกดดันครับสวัสดีครับพี่ปิงปองพี่ปิงปองจะนอนแล้วเหรอผมแบบกดดันผมแบบเครียดมากเลย
ลองดูลองดู
อ่ะผมจะลองร้องแล้วนะครับพี่ปิงปองเอ๊ะเอ๊ะใครกันที่พึ่งเดินผ่านฉันหาทุกคำเนี่ยเพี้ยนแล้ว <coughs> ฉัน
เฮ้ยแต่ได้ยินใช่ไหมได้ยินตัวเองใช่ไหมว่าเพี้ยน
ได้ยินครับได้ยิน
เฮ้ย นี่อันนี้แหละสิ่งที่อยากได้อันนี้แหละอันนี้คือเรื่องแรก
อ๋อ
เมื่อกี้สิ่งที่ร้องมาเนี่ยมันก็ยังเพี้ยนอยู่นะ
ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้เพี้ยนมันไม่ได้เพี้ยนทั้งหมด มันเหมือน หมีเปลี่ยนคีย์ไปมา
อืม
เฉยๆซึ่งมันก็ยังเป็นอาการคล้ายๆกับตอนที่
วันแรก
เอวัน แต่ว่า ภาพรวมๆก็คือมันเพี้ยนน้อยลง
โอเคครับ <sighs> จะพยายามครับ ขอบคุณพี่โฟมากครับ
ทุกคนเชียร์ทุกคนเชียร์หมี เชียร์ฝากเชียร์หมีบางระมาดด้วย
<laughs> ผมจะทำให้มันดีที่สุดแล้วกันนะครับถึงแม้มันจะเพี้ยนยังไงก็ตาม บ๊ายบายครับพี่ปองขอบคุณมากๆครับที่สละเวลามาให้เอะเอะเธอมองฉันเหมือนเธอวันวันผมกำลังเขียน เนื้อเพลงอยู่นะฮะเวลาตอนที่ไปสอบร้องกับพี่ปิงปองแล้วเนี่ย ผมจะได้แบบผมกลัวแบบมันตื่นเต้นจนทำให้ลืมเนื้อผมเลยต้องเขียนแบบคอยเตือนเอาไว้วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการฝึกซ้อมอีกสองชั่วโมงสอบแล้ว ผมก็ พยายาม พยายามไม่ ไม่เครียดพยายามแบบว่าผ่อนคลายที่สุด ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าสู้ๆครับ เดี๋ยว
ได้นี้
ผมเพิ่งโทรหาพี่สงกรานต์มาสองสามวันที่แล้วแล้วพี่พัชชาก็มาด้วย ผมนึกว่าจะมีแค่พี่ปิงปองคนเดียว
ไม่กู ไม่วันวันนั้น
กดดันผม
วันที่มึงโทรหากูอ่ะกูบอกมึงว่าไง
บอกว่าบอกว่าอะไรครับ
อย่าไปคิดเยอะไอ้เหี้ยมันมันไม่ได้ง่ายการที่ร้องแบบไม่มีดนตรีอ่ะไม่ง่ายนะพวกกูเนี่ยบางที
เออ ใช่
ครับ
ยังยังยังเขวเลย
โอเค ทุกคนขอเชิญฟังเพลงเผลอจากหมีบางระมาด มาดมาด
เย้
มาด มาด มาด
เอ๊ะเอ๊ะใครกันที่เพิ่งเดินผ่านแต่มองถึงนั้นเอ๊ะคนนี้ก็ดูดีดูน่ารักเอ๊ะเอ๊ะเธอมองฉันเหมือนเธอวันวันเธอบอกว่าฉันนั้นไม่ดีไม่ควรทำทำไมทำอย่างนั้นโลกนี้ช่างสวยงามไม่อยากจะพลาดความงดงามนั้นฉันหาทุกคำมาอธิบายเท่าไหร่แค่อยากให้เธอเข้าใจว่าจริงๆแล้วฉันรักเธอแม้ว่าอาจจะเพ้อมองใครแต่ว่าไม่ได้คิดเธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหมยังไงฉันก็รักเธอเห็นฉันมองคนนี้คนนั้นบ่อยๆเป็นสิบเป็นร้อยฉันก็มองได้ทุกคนไม่มีปัญหาฉันเพ้อไม่ได้แปลว่ารักสักหน่อยอย่าพึ่งใจน้อยนะคนดีขอให้เธออย่าไปถือสาโลกนี้ช่างสวยงามปั๊บปาดาดาไม่อยากจะพลาดความงดงามนั้นฉันหาทุกคำมาอธิบายเท่าไรแค่อยากให้เธอเข้าใจว่าจริงๆแล้วฉันรักเธอไม่ว่าอาจจะเพ้อมองใครแต่ว่าไม่ได้คิดเธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหมยังไงยังไงก็ฉันรักเธอแม้ว่าอาจจะเพ้อมองใครแต่ว่าไม่ได้คิดเธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหมยังไงฉันก็รักเธอโอ้ยโอ้ย
<laughs> ผ่านไปเรียบร้อยกับเพลงเผลอที่คุณหมีฝึกมาทั้งหมดหนึ่งสัปดาห์เต็มนะครับสำหรับพี่นะมันก็มันก็เหมือนกับที่เราคุยกันเมื่อวานอ่ะ
ครับ
หมีก็หมีก็ยังมีเพี้ยนอยู่ก็คือหลุดคีย์ในบางช่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเวลามันหลุดมันหลุดเป็นแผงๆนะมันไม่ได้แบบไหลมั่วซั่วแล้วก็เรื่องใหญ่สุดก็คือตอนนี้สิ่งที่ได้มาในหนึ่งอาทิตย์ก็คือตอนนี้หมีเริ่มพอที่จะได้ยินว่าอะไรเพี้ยนไม่เพี้ยนเออ
ครับพี่
ซึ่งเลเวลต่อไปก็คือเช็คว่าเฮ้ยไอ้ที่มันเพี้ยนน่ะมันเพี้ยนต่ำหรือว่ามันเพี้ยนสูงมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับพี่นี่หนึ่งอาทิตย์ได้มาเท่านี้พี่ก็ว่าโอเคแล้วนะ
ขอบคุณครับที่ให้กำลังใจผมครับ
เออ ส่วนหนึ่งด้วยคือถ้าเกิดว่าได้ครูที่ดีด้วยก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกซึ่งบังเอิญว่าพี่อาจจะไม่ได้เป็นครูที่แบบว่าเก่งขนาดนั้นไง
ไม่ไม่พี่ พี่ปิงปองอ่ะผมไม่อยากให้พี่ปิงปองคิดอย่างนี้ไง
โอ
ผมไปร้อง้ไห้
ยร้องไห้ทำไมเล่าโอ้ย
ผมไม่อยากให้พี่ปิงปองแบบรู้สึกแบบเนี้ย
เฮ้ยพี่ไม่ได้รู้สึกแย่โอ้ย
ผมเป็นคนชอบแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าอยู่แล้วไง
โอ้ยไม่เป็นไรเราก็เราก็ไปด้วยกันไงเราก็เป็นนักเรียนและนิสิตฝึกสอนไงเราก็ไปด้วยกันไงหมีโอ้ย
เพลงเนี้ยมันร้องยากเพราะว่ามันเป็นแบบมันจะมีมันจะมีโน้ตที่มันมันแบบเครื่องเสียงเยอะอะแล้วมันจะทำให้
อืม
เกาะคีย์ลำบากอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอะการร้องเพลงอะมันไม่ได้มีแค่เมโลดี้อย่างเดียวที่ต้องแคร์ใช่ปะมันมีเนื้อเพลงมันมีจังหวะมันก็มีเนื้อแบบ
ครับ
inner โน่นนี่นั่นแล้วก็มีเมโลดี้อีกเพราะฉะนั้นอ่ะจริงๆแล้วหมีอ่ะทำไปได้เกินแบบสามในสี่แล้วจบจบสามในสี่ไปแล้วเข้าใจแล้วว่าเพลงมันแบบร้อง feel ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าแค่แค่ไม่เครียดกับมันเนาะเพลงนี้มันเพลงอ้อล้ออยู่แล้วอะอย่างที่สองก็คือจังหวะอะได้อยู่แล้วเต้นเก่งแล้วอย่างที่สามเนื้อเพลงก็ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เหลืออีกแค่อย่างเดียวเองก็คือเมโลดี้ซึ่งเพลงนี้มันไม่ง่ายเราจะบอกเลยว่าให้เพลงนี้เป็นประมาณแบบมห้ามห้าคือมัน
ครับ อ๋อ
มันยากอ่ะมันยากอ่ะ
อืม พัดคอมเมนต์ไปแล้วคราวนี้ถึงคิวคุณสงกรานต์บ้าง
ครับ
ดีแล้ว ไม่มีอะไรคอมเมนต์ ดีแล้ว
เนี่ยให้กำลังใจผมรู้ว่าทุกคนให้กำลังใจผม
ไอหมี มึงเข้าใจไหมคำว่าดีของพวกกูเนี่ย มึงอย่าเข้าใจว่าดีของกูคือ มึงต้องมามาร้องแบบ โอ้โห เป็นดิสนีย์มาเลยไอ้เหี้ยคีย์เป๊ะแบบไม่มีดนตรีเลยแบบ ไม่ใช่คำว่าดีของพวกกูเนี่ย
อืม
คือไอหมี ไอหมีน้องกูอะไอหมีน้องกูมันร้องเพลงแบบที่มันไม่มีดนตรีแล้วมันไม่ได้เพี้ยนไปไกลมากเว้ยกูวัดจากไอ
อืม
ครับ
หมีน้องกูกูไม่ได้วัดจากไอคนอื่น หรือศิลปินคนอื่น กูวัดจากไอหมีน้องกู ถ้าถามกูนะกูว่ากูไม่มีอะไรคอมเมนต์เพราะมึงดีขึ้นจริง
ครับ
เพราะเพราะทั้งสองคนน่ะ พูดไปหมดแล้ว ก็กูก็เห็นตรงกัน กูก็เห็นเห็นเหมือนที่พี่ปองพูด
<chuckles>
มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดเว้ย แต่มันถูกพัฒนาที่สุดแล้วในในตัวมึง
แต่
ครับขอบคุณพี่สงกรานต์ครับ
เออ
เฮ้ยกูภูมิใจในตัวมึงหมี
อ่ะให้คะแนนให้คะแนนหมีด้วยส่ง
เฮ้ย เต็มสิบดิวะ
เอ้ย
โอ้ มาเบอร์นี้แล้ว
เอ้ย
เต็ม
แต่ว่า
สำหรับ
สิบเนี่ย ถ้าสำหรับคนดูนะสำหรับคนดู เฮ้ยทำไมร้องแค่นี้ทำไมถึงเต็มสิบ ผมไม่ได้เทียบจากคนอื่นนะครับ ผมเทียบจากตัวน้องเองนะครับ
อืม
น้องมาจากศูนย์นะฮะ ศูนย์จนมาถึงครบเจ็ดวันแล้วมาถึงตอนเนี้ย นั่นแปลว่าหมีพัฒนาแล้วนะครับผม อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เก่งที่สุดนะฮะ
อืม
แต่ดีที่สุดสำหรับหมีครับ
ขอบคุณครับ
หมีเอาไปเลยยี่สิบคะแนนเพราะว่าเราไม่ให้คะแนนครู
โอ้โหไม่ให้คะแนนกู
โอ้
วันนี้นะครับก็สำหรับตัวผมเองนะครับผมผมก็คาดหวังแค่นี้แหละอย่างที่บอกก็คือเจ็ดวันเนี่ยมันทำให้คนที่ยังร้องเพลงเพี้ยนอยู่เนี่ยไม่เพี้ยนเลยอ่ะมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากซึ่งอันดับ
โอ้ยาก
ครับ
แรกที่เราต้องทำก็คือต้องฝึกเรื่องหูซึ่งพอหมีบอกอุ๊ยตรงนี้ผมเพี้ยนนะพี่แสดงว่าเริ่มได้ยินพอเริ่มได้ยินมันแปลว่ามันมีพัฒนาการซึ่งอันนี้ก็เป็นถือว่าพี่ประสบความสำเร็จในการสอนหมีเหมือนกันเป็นเรื่องที่พี่ดีใจแล้วก็สำหรับทุกคนทางบ้านนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองร้องเพลงเพี้ยนแล้วรู้สึกว่าอยากจะฝึกยังไงนะครับผมก็อันนี้ก็จะมีหมีเป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ
เอาไปว่าช่วงนี้ใครที่รู้สึกว่ายังออกไปเรียนร้องเพลงไม่ได้ก็ใช้วิธีอัดเสียงแล้วก็ฟังตัวเองบ่อยๆแต่ละวันแต่ละวันน่ะเอามาเปรียบเทียบกันเราจะรู้สึกเลยว่าวันแรกกับวันที่เจ็ดอ่ะดีต่างกันอืม
โอเคครับผมวันนี้นะครับ POPมั้ยนะครับก็เรียบร้อยนะครับจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเหมือนเดิมครับผมอยากให้เราทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาอยากให้ทำอะไรนะครับถ้าทำได้เดี๋ยวเราจะทำนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับในทุกช่องทางนะครับแล้วก็มารอดูนะครับว่าอาทิตย์หน้าเราจะทำอะไรนะครับวันนี้นะครับขอขอบคุณคุณหมีบางระมาด
ขอบคุณครับ
เย้
ขอขอบคุณคุณพัชชา
พัชชาดอทเน็ต นะคะอยู่ในขับมาตลอดเวลาเพราะว่างานมากค่ะ
จากพัชชาดอทเน็ต ขอบคุณสงกรานต์น้าหนวด
เฮ้ยอะไรวะ เย
เอ
้ ไม่แล้วตอนนี้คุณอยู่ไหน ตอนนี้คุณอยู่ไหน
อยู่หลังบริษัทที่ไม่มีใครมาเปิดให้
Popมั้ย